Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 115 นะคะ ในหัวข้อ ในอีก 7 วันนี้จะมีข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์และ Higher Self ของผู้ชมทุกท่าน เพื่อเปิดไพ่ในวันนี้หากมีสิ่งใด ที่พูดผิดพลาดหรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใดก็ต้องขออภัย ขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเปิด3ใบ ก่อนเนาะ มาดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง อีกหนึ่งใบ ในช่วงเวลานี้เนาะ ก็ หลายๆคนนะคะ หลายๆคนก็ ช่วงนี้เป็น อัศวินถือถ้วยนะคะ กำลังจะได้รับการสื่อสาร จาก ที่ใดที่หนึ่งอะไรประมาณแบบนี้นะคะ หรือคนที่กำลังรอฟังข่าวดีข่าวสารเรื่องการงานหรือบางทีเรื่องความรู้สึกความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ย จะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ที่จะมีคนมา ยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณนะมาขอความรักอะไรแบบนี้ค่ะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลาเนี้ย มี บางท่านบางคนเนี่ย มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครใช่หรือไม่อย่างไรนะ หรือบางทีก็ อาจจะ ทะเลาะกับตัวเองก็เป็นไปได้ แต่ในลักษณะถ้าเป็นมันเป็น5ดาบเนาะ จะเป็นการทะเลาะกับ คนรอบข้างอ่ะ คนในออฟฟิศสำนักงาน คนข้างบ้าน หรือ คู่อริอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่ว่าในการที่ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ย ฟาดฟันกันแล้วอย่างเงี้ย ทะเลาะเรียบร้อยเสร็จสรรพปะทะคารมกันเผ็ด เขาเรียกอะไร เผ็ดร้อนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายชนะเนี่ย หรือแม้แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายแพ้แล้วเดินออกไปก็ตามเนาะ สัมพันธภาพเนาะ สัมพันธไมตรีอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เหลือแล้วล่ะเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ ก็ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆ แล้วก็เจรจากันแบบ สงบสงบดีกว่า มันจะดีกว่าค่ะ มันจะทำให้พลังงานของเราอ่ะ ไม่ดุเดือดเลือดพล่านเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นพลังงานที่อยู่ในความสงบเนาะ ความร่มเย็นอะไรเงี้ย มันจะนำพามาซึ่งเงินด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนเนี่ยมันขึ้นเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญน่ะทุกคนนะคะ Queen of Pentacles น่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ้าเกิดแบบ เราอยากจะมีทรัพย์สินมีเงินทองมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมาจากอารมณ์ที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ อารมณ์ดีอ่ะ อารมณ์ของความสุขอ่ะ ไม่ใช่อารมณ์ที่เดือดพลุ่งพล่าน แบบนี้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่กำลังฉันพร้อมปะทะ พร้อมฟาดฟัน โอ้ ขอให้ใจเย็นๆใจร่มๆเนาะนะคะ อันนี้เป็นตัวตน ในช่วงเวลานี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กันใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะเปิด10ใบแล้วมาสับไพ่กันใหม่ นะคะ โอ้วันนี้เย็นนี้ฝนไม่ตกดีใจมากเลยมันตกทุกเย็นแหละทุกคน <laughs> ตกเยอะไปไหม มาเราจะมาเลือกกัน เดี๋ยวหาละแฟนมาเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวนะขอดูกัน เราโฟกัสไหม คิดว่าได้แล้วนะคะ มีเซเลบรตด้วย โอ้ มีอะไรมาได้มี The Sun ด้วย เย้ มี The Sun มาเนี่ยก็แบบก็อุ่นใจนะคะทุกคน ก้าวดาบมาทำไมคะ <laughs> ไพ่ดีทุกใบเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันไพ่ใต้สำรับ เย้ทุกคนไพ่ใต้สำรับอ่ะ ดีงามมากๆเลยนะคะโฟกัสเนาะอ๋อนี่โฟกัสดีงามนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ หัวข้อของเรานะคะในวันนี้ ก็คือ ในอีก7วันนี้จะมีข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณบอกเลยค่ะ มีข่าวดีๆงามๆมากๆเลยนะคะ ถ้ามี The Sun ขึ้นมานะคะทุกคนทุกอย่างสว่างกระจ่างใสทุกอย่างที่เคยมืดมัวนะคะ ที่มันมีก้าวดาบนอนไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะ กังวล ทุกสิ่งทุกอย่าง คือจะไม่มีแล้วนะทุกคน ตัดจบไปได้เลยนะคะ ถ้าไพ่เดอะซันมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดขึ้น เรื่องราวอะไรที่แบบ เป็นเรื่องลับลมคมในอะไรก็ตามที่เคยแบบ เราเคยคาดหวังหรืออะไรก็ตามที่เป็นผิดหวังเศร้าเสียใจอะไรเงี้ยนะคะ ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ให้มันกระจ่างชัดเจนเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องราวใดๆก็ตามทุกอย่างจะ เปิดเผยถูกเปิดออกมาให้เรานะคะ ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเอ๊ะความจริงจริงๆแล้วความจริงมันเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ มันจะเปิดเผยออกมานั่นเองนะคะ และในตอนนี้พี่กบเห็นไพ่นะเนี่ย ไพ่7ไม้ ไพ่7ถ้วย เป็นไพ่ Angel Number นะคะเนี่ย 77 นั่นเองนะคะ และไพ่ใบแรกของวันนี้เนาะ เปิดมาเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชนะทุกคน เป็นไพ่พระเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์น่ะนำทางมาเลยนะทุกคน และแปลอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าตัวคุณนั่นแหละ ตัวคุณเนี่ยมีการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนะคะ คือคุณเนี่ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานของคุณเนาะ คลื่นพลังงานถูกปรับขึ้นไป อีกเลเวลหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากนี้ไปนะ การที่คุณ บางทีคุณเป็นครูครูบาอาจารย์ด้วย ต่อจากนี้เวลาที่คุณจะพูดสิ่งใด หรืออะไรก็ตามนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ในโลกโซเชียลด้วยเนาะ คุณต้องระวังคำพูดของคุณนะ เพราะวาจาคุณมันจะเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น จงอย่าพูดสิ่งใดก็ตามที่เป็นการ พูดเพื่อบ่อนทำลายผู้อื่น เพื่อบั่นทอนผู้อื่น หรือไปสาปแช่งผู้ใดนะคะ มันจะเป็นไปอย่างนั้นเลยนั่นเอง ซึ่งไม่ดีนะคะ และมันจะตีกลับมาที่คุณ อย่างรุนแรงด้วยจงระวังรักษาวาจาก่อนจะเปล่งวาจาใดออกไป จง คิดก่อนเสมอ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นการพูดออกไป การที่จะพิมพ์อะไรออกไปในคอมเมนต์ใดๆต่างๆ ขอให้คิดก่อนว่าพิมพ์ออกไปแล้วเนี่ย การที่มันจะตีกลับมาที่ตัวเองเป็นอย่างไร ถ้ามันจะพิมพ์แล้วไม่ดีไม่ต้องพิมพ์ โอเคนะคะ และเนี่ยเป็นไพ่7ไม้นะคะเนี่ย เป็นไพ่ที่ตอนนี้คุณเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องมีอาณาเขต อาณาบริเวณของตัวเองนะ จะไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามา <coughs> เอารัดเอาเปรียบ เพราะเนื่องจากว่าคนที่ เป็นไพ่พระเนาะ เป็นคนใจดีอะทุกคน ถ้าเกิดแบบ <coughs> ขออภัยนะเสียงหาย ถ้าไม่รู้จักที่จะรักษาอาณาเขตหรือรักษาขอบเขตของตัวเองเนาะ ก็จะมีแต่คนมาขอ มาร่วมบริจาคอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะก้าวล่วงต่อพลังงานของตัวคุณนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดูแล ปกป้องพลังงานของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าให้ใครเข้ามา บั่นทอนมาดูดพลังงานของคุณนั่นเองเนาะ และไพ่ใบถัดมานะคะ นี่คือเป็นสิ่งดีๆข่าวดีๆนะที่คุณจะมีคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงาน ความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องที่ต้องแบบฉลองเซเลบรตกันนั่นเองนะคะ หรือบางทีเนี่ย จะมี กัลยาณมิตร มีหุ้นส่วน มีผู้ที่ เป็นคลื่นพลังงานเดียวกัน เข้ามาได้มาพบมาเจอกันในช่วงเวลานี้หลายคนอาจจะคิดว่า มันจะมายังไงอ่ะ ไม่รู้จักใครเลยตอนนี้แบบปลีกวิเวกด้วยกำลังบำเพ็ญเพียรอะไรอยู่ก็ตามนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อคลื่นพลังงานของคุณไปถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่า จะต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาร่วมภารกิจเนี่ย เขาจะจัดสรรสถานการณ์และดึงผู้คนเหล่านั้นนะคะ เข้ามาให้อยู่ในเส้นทางของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอเคไหม และเส้นทางที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ จะเป็นเส้นทางหลากหลายมากเลยนะคะ เนี่ยถ้าตอนเวลาเนี้ย ถ้าคุณกำลังคิดว่าโอ้โหแบบมืดแปดด้านไปหมดเลย อีกไม่นานนี้แล้วนะคะ จะมีผู้คนน่ะที่บอกเนี่ย เขาจะเข้ามาชี้แนะชี้นำไปสู่เส้นทางที่จะสร้างรายได้มีหลายเส้นทางด้วย ซึ่งคุณต้องเป็นผู้เลือกนะว่าเส้นทางไหนที่มันเหมาะที่คุณถนัดที่มันชอบมันใช่สำหรับคุณ เพราะว่าเส้นทางนั้นน่ะมันจะนำมาซึ่งทรัพย์นั่นเองนะคะ เนี่ย8เหรียญมาเลยนะคะ และบอกเลยว่าเส้นทางเนี้ยมันจะเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ใครก็มาทำได้นะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่คุณจะมีพรสวรรค์ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมา และมันไม่มีใครที่จะมาเลียนแบบคุณได้หรือแม้แต่ว่า คุณสมมติว่าคุณทำงานออนไลน์แบบนี้นะคะ มันก็มีคอนเทนต์ลักษณะคล้ายๆคลึงกันเนี่ยแหละนะคะ แต่ช่องของคุณเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างนะ ที่โดดเด่นและมันไม่เหมือนใคร โอเคไหม นั่นแหละ คุณจะได้ทำสิ่งนั้นนะคะ และแน่นอนแหละไพ่เดอะซันมานะเหมือนที่พี่กบเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันจะนำความสำเร็จมาให้ และมันจะสำเร็จ อย่างง่ายดายด้วยนะ จากที่เคยมีอุปสรรคติดขัดใดๆมาเนี่ย ไม่มีแล้วว่าไพ่เดอะซันมานี้จะเคลียร์ล้างเหล่าพลังงานลบ หรือแม้กระทั่งพลังงานที่เป็น คุณไสยมนต์ดำ แบล็กเมจิกต่างๆเนี่ย มันจะสลายหายไปด้วยเนื่องจากพลังขององค์สุริยเทพนะคะ ถ้าท่าน ไปตรงไหนเนี่ย สว่างหมดไม่สามารถปิดบังได้นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็น เงาดำอะไรชาโดว์อะไรต่างๆนะคะ ไม่สามารถที่จะ ปิดบังต่อแสงขององค์สุริยเทพได้ โอเคไหมนะคะ และแน่นอนล่ะไพ่ The Empress ขึ้นมานะ ในเวลานี้เนี่ย คุณมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมมากๆเลย เป็นแม่น่ะ เป็นไพ่ลักษณะของความเป็นแม่ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายเข้ามาดูก็ตามนะ ลักษณะของความเป็นแม่คือเป็นผู้ให้ และมีทั้งความอ่อนโยนและความแข็งแกร่ง อยู่ในคนคนเดียวกัน พร้อมให้ พร้อมเปย์ พร้อมช่วยเหลือ เป็นผู้ใจบุญนั่นเองนะคะ แต่ก็รู้ว่าจะให้ใคร แยกแยะได้นะคะ รู้จักการให้และรับที่สมดุลนั่นเองนะ แล้วก็จะสามารถดูแลบริวาร ในใต้บังคับบัญชาของตนเอง ได้เป็นอย่างดี มีความเฉียบขาดในตนเองด้วยนะคะ มีทั้งความ อ่อนโยนอ่อนหวานละมุนละไม บวกทั้ง ความเฉียบขาด ความ เฉียบคมในตนเอง มีทุกสิ่งอยู่ในตนเองแล้วนั่นเองนะคะ เพราะเป็นถึง The Empress นะทุกคน เป็นไพ่จักรพรรดินีนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ที่ทรงพลังมากๆ เป็นไพ่ทรงพลังที่สุดในบรรดาไพ่ที่เป็นผู้หญิง นะคะ และ นะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือในช่วงเวลานี้เนาะ ในช่วงเวลานี้นะ คุณอาจจะได้มีโอกาส ที่จะ สู่ความวิเวกนะคะ อาจจะปลีกตัวนะ อาจจะมีเวลาได้พักร้อนพักผ่อนนะคะ บางคนก็อาจจะขอไป อยู่ในที่เงียบๆ อยู่กับธรรมชาติ หรือบางคนก็อยากจะ บวช เนกขัมมะหรืออะไรก็ตามนะคะในช่วงเวลานี้เนาะก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าไปเลยนะคะ คือคุณจะได้มีโอกาสทำในสิ่งที่แบบบางทีคุณว้าวุ่นกับการงานต่อสู้มายาวนานแบบนี้ค่ะอยากจะมีช่วงเวลาที่ได้พักบ้างได้ไหมคุณจะได้ไปนะคะคุณจะได้พักหรือจะออกเดินทางไปในแหล่งธรรมชาติไปที่ไม่ต้องมีผู้คนพลุกพล่านเพื่อที่คุณจะได้ อยู่กับตัวเองจริงๆนะคะได้เข้าถึงตัวตนภายในของตัวเองจริงๆนั่นเองนะคะนี่คือข่าวดีเลยนะคะที่คุณจะได้รับ ที่มันจะเกิดขึ้นในอีก7วันนี้และเรื่องราวที่เป็นความกังวลนอนไม่ได้นอนไม่หลับนะเรื่องราวเหล่านี้มันจะไม่มีแล้วนะเพราะว่าสิ่งดีๆมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไพ่นะคะ อัศวินถือเหรียญเนาะนะคะคือไพ่เนี่ย บอกเลยว่านะคะคุณจะได้รับ ทรัพย์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทรัพย์เป็นมรดกเป็นอสังหาหรือบางคนอาจจะเป็นได้รับของขวัญจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ นำของขวัญนำข่าวดีบางทีเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรพลอยเป็นบ้านเป็นรถอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเนี่ยเป็นไพ่10เหรียญเย้ พี่กบไม่มีกระดิ่งนะเอากระดิ่งไว้ไหนไม่รู้นะถ้ามีกระดิ่งจะเคาะให้นะคะดีมากๆเลยทุกคนนะคะ ภายในอีก7วันนี้นะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมี ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เต็มอิ่ม พร้อมครบพร้อมเลยนะจะมี ข่าวดีนะคะในครอบครัวหรือบางคนที่กำลังจะเฉลิมฉลองแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรก็ตามเป็นข่าวที่ เป็น สิริมงคล กับ ครอบครัวกับตัวของคุณด้วยนั่นเองหรือบางคนก็อาจจะ ได้ทำงานใหม่ก็ไปเฉลิมฉลองเนี่ยมีไพ่เซเลบรตด้วยนั่นเองนะคะเนี่ยจะเป็นแต่ข่าวดีๆทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่า เป็นไพ่พระด้วยเนี่ยได้เลื่อนระดับทางจิตวิญญาณขึ้นมาแล้วเนาะหรือในทางกายภาพเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรด้วยนั่นเองนะคะก็จะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็จะมีเส้นทางใหม่ๆที่กำลังจะเปิดทำนะคะอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรใดๆซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะมีการงานที่ทำอยู่แล้วก็ตามนะก็คุณก็จะสามารถเปิด ออกไปสู่เส้นทางอาชีพการงานใหม่ๆได้ด้วยความรู้ความสามารถด้วยประสบการณ์ด้วยความเป็นมืออาชีพเป็นเอ็กซ์เพรสของคุณนะคะคุณจะทำมันได้สำเร็จด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ ต่อจากนี้เนาะความกระจ่างชัดใดๆในชีวิตนับจากนี้ไปนะคะ มันจะชัดเจนขึ้น คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องทำอาชีพใดที่มันจะสร้างสรรค์นำเส้นทางการเงินนำความสุขความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณและครอบครัว ทีเนี้ยมันเส้นทางเหล่านี้จะเปิดออกหมด และจะไม่มีอุปสรรคใดมาขัดขวาง อีกแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยชีวิตเราจะอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยเหรอ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือมันจะง่าย กว่าที่คุณเคยประสบพบเจอมา มันจะไม่มีแล้วนะ มามีอุปสรรค มีดาบ 8 ดาบ 9 ดาบ อะไรเงี้ย จะไม่มีแล้วนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือพลังงานทั้งหมดที่ในอีก7วันนี้จะมีข่าวดี ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เป็นเรื่อง ของความสุขความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทองหรือแม้แต่ข่าวของมงคลสมรสข่าวการเซเลบรตเรื่อง ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่ถ้าในเรื่องของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณเนี่ย คุณจะได้เลื่อนระดับ ทางจิตวิญญาณด้วยนั่นเองนะคะโอ้เป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะวันนี้เนาะพี่กบรับพลังงานด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งทุกประการ ตามที่ใจปรารถนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ